สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับบริษัททีวีทันเดอร์จำกัด
วิธีแก้ต้องใช้เชลไดรสเตทฟาสราดพื้นกำจัดปลวกได้ยาวนาน และฉีดรอบบ้านป้องกันแมลงรบกวน แค่นี้ก็ไม่มีปลวกแมลงมายึด เชลไดรสเตทฟาส
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอจะชมการถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติ โอลิมปิก สองพัน ส่งตรงจากประเทศออสเตรเลีย ทางช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และ ไอ ที วี หมุนเวียนกันทุกช่อง สิบห้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ ร่วมส่งกำลังใจให้นักกีฬาไทย คว้าชัยเหรียญทองเหรียญต่อไปในโอลิมปิก สองพัน สนับสนุนโดย เครื่องดื่มกระทิงแดง สกอร์เปียนอัลบั้ม Moment of Glory เบียร์สิงห์ ทานพานาโซนิกอัลคาไลน์กาแฟกระทิงแดง ยูโรคัสตาร์ดเค้กและสปอนเซอร์
ประชาชนนับพันได้ร่วมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตทั้ง หนึ่งร้อยสิบสาม คน จากอุบัติเหตุเครื่องบินคองคอร์ดตกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ในขณะที่ผลการสอบสวนเบื้องต้นระบุว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องด้านซ้ายขัดข้องค่ะ
พิธีไว้อาลัยมีขึ้นเมื่อวานนี้ที่โบสถ์มาเดลีนในกรุงปารีสซึ่งเป็นโบสถ์แห่งเดียวกับที่ชาวปารีสมาร่วมไว้อาลัยให้กับเจ้าหญิงไดอาน่าที่สิ้นพระชนม์เมื่อสามปีก่อน ในงานนี้มีทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีการขนส่งทั้งของฝรั่งเศสและเยอรมันมาร่วมพิธีกับญาติของผู้เสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ของสายการบินแอร์ฟรานซ์ราว หนึ่งพัน คน ส่วนความคืบหน้าในการสอบสวนหาสาเหตุของโศกนาฏกรรมทางอากาศครั้งนี้ล่าสุดรัฐมนตรีขนส่งของฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ถอดรหัสกล่องบันทึกข้อมูลการบินและเสียงของนักบินแล้วพบว่าเครื่องยนต์ในบริเวณปีกด้านซ้ายเกิดขัดข้องทั้งสองเครื่องและคาดว่ายางของเกียร์ลงจอดได้เกิดระเบิดขึ้นเนื่องจากพบเศษยางในท่ออากาศของเครื่องยนต์บนรันเวย์ของสนามบินชาร์ลส์เดอโกลด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สอบสวนยังไม่ได้เปิดเผยว่าการซ่อมแซมเครื่องยนต์ก่อนที่เครื่องจะเกิดอุบัติเหตุนั้นมีส่วนทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่ อย่างไรก็ตามอัยการของรัฐเตือนว่าไม่ควรด่วนสรุปหาสาเหตุของอุบัติเหตุเร็วเกินไปซึ่งในสิ้นเดือนหน้านี้จะมีการเปิดเผยรายละเอียดของการสอบสวนทั้งหมด ขณะเดียวกันก็ได้ให้คำมั่นว่าจะเร่งการสอบสวนโดยเร็วเพื่อตัดสินใจว่าควรจะต้องดำเนินคดีอาญากับสายการบินแอร์ฟรานซ์หรือไม่
ที่สหรัฐนะคะพรรครีพับลิกันเตรียมพร้อมเต็มที่สำหรับการประชุมใหญ่ของพรรคสิ้นเดือนนี้ ส่วนที่เปรูนั้นสถานการณ์น่าเป็นห่วงค่ะเนื่องจากว่าประชาชนหลายหมื่นคนทีเดียว เตรียมประท้วงในวันรับตำแหน่งประธานาธิบดีของอัลเบโต ฟูจิโมริในวันนี้
สถานที่จัดการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันในรัฐฟิลาเดลเฟียตกแต่งประดับประดาเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ เพื่อเตรียมต้อนรับสมาชิกพรรคจำนวน สี่หมื่นห้าพัน คน ที่จะมาร่วมประชุมในการเสนอชื่อจอร์จ ดับเบิลยู บุชผู้ว่าการรัฐเท็กซัสขึ้นเป็นตัวแทนพรรคลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปลายปีนี้ ซึ่งการประชุมใหญ่ของพรรคจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนนี้ ถึงวันที่ สาม เดือนหน้า ขณะเดียวกันตำรวจก็เตรียมพร้อมรับมือเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากจะมีกลุ่มผู้ประท้วงหลายหมื่นคนมาชุมนุมภายนอกที่ประชุม เพื่อเรียกร้องให้มีการรักษาสิ่งแวดล้อม การวิจัยโรคเอดส์ รวมไปถึงเรื่องสิทธิสตรีและความเท่าเทียมกันของสังคม เจ้าหน้าที่องค์การนิรโทษกรรมสากลเตือนเปรูอาจจะเกิดเหตุวุ่นวายครั้งใหญ่ในวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่นายอาเบโต ฟูจิโมริจะทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเปรูสมัยที่สาม เนื่องจากขณะนี้ชาวเปรูทั่วประเทศหลายพันคนได้เดินทางมาถึงชานกรุงลิมาแล้ว เพื่อร่วมกันแสดงพลังต่อต้านฟูจิโมริ โดยผู้ประท้วงได้เตรียมอุปกรณ์ป้องกันแก๊สน้ำตา เพื่อป้องกันการใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายฝูงชนของตำรวจด้วย เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่เมืองเมเดยิน ซึ่งห่างจากกรุงโบโกตาของโคลัมเบีย ไปทางตะวันตกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเมื่อวานนี้ เป็นเหตุให้ประชาชนเกือบ สองพัน คนต้องไร้ที่อยู่อาศัย แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากแก๊สรั่ว และบ้านที่เป็นต้นเพลิงก็มีการจุดเทียนในบ้านด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจเม็กซิโกในกรุงเม็กซิโกซิตี้ที่กำลังไล่ล่าแก๊งขโมยรถยนต์เข้าไปในชุมชนเตปิโต ซึ่งเป็นแหล่งขึ้นชื่อในเรื่องของการค้ายาเสพติดและสินค้าเถื่อน กลับต้องเผชิญกับการโจมตีของชาวบ้านที่ร่วมกันขว้างปาก้อนหินและยิงปืนเข้าใส่ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสี่นาย อย่างไรก็ตามภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนจำนวน แปด คน สารคดีวันนี้ในประวัติศาสตร์นะคะเราจะย้อนไปดูเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ค่ะ ซึ่งได้สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนมากมายทีเดียวค่ะ
แผ่นดินไหวสร้างความตื่นกลัวให้กับมนุษย์มาตั้งแต่ยุคต้นประวัติศาสตร์ เท่าที่มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน แม้แต่ปัจจุบันก็ยังยากที่จะประเมินความเสียหาย เพราะนอกจากสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินแล้ว ผลกระทบของมันยังมีต่อน้ำ อาหาร โรคร้าย และบาดแผลทางใจที่ฝังลึก แผ่นดินไหวเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เกิดขึ้นในญี่ปุ่น เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ฆ่าชีวิตผู้คนไป สามแสน คน ส่วนแผ่นดินไหวในซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก นั้น แม้ยอดผู้เสียชีวิตจะน้อยกว่ามาก แต่ก็ขึ้นชื่อที่สุด เพราะได้เกิดเพลิงเผาผลาญซานฟรานซิสโกราบเป็นหน้ากลอง
อีกสักครู่ในช่วงเปิดโลกกีฬากับคุณพลวัฒน์กลับมาติดตามฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้โซนอเมริกาใต้ระหว่างโบลิเวียกับปารากวัยค่ะ
ผมเกิดและเติบโตที่นี่ ผมจำได้ พ่อบอกว่า มรดกที่ธรรมชาติมอบให้ ถ้ารักษาไว้จะมีกินมีใช้ชั่วลูกหลาน
ร่วมกำหนดอนาคตของสงขลา ร่วมประชุมประชาพิจารณ์โครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซีย
พ่อพ่อคุณครูบอกว่าถ้ารักสงขลาต้องไป
ประชาพิจารณ์เหรอ ไปสิลูก
รักสงขลาร่วมประชาพิจารณ์ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ ณ หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ธรรมชาติใช่ว่าจะดีเหมือนกันหมด Tea Tree Facial Foam Tea Tree Oil จะช่วยยับยั้งแบคทีเรีย พร้อมไอเย็นๆ ช่วยปกป้องผิวหน้าแบบไม่เหมือนธรรมชาติอื่น Tea Tree Facial Foam ความลับหน้าใสของนิโคล
คุณมักจะหงุดหงิดกับการรีดผ้าแบบไม่รู้จบใช่ไหม เบื่อกับการที่ผ้ารองรีดที่เลื่อนหลุดบ่อยๆ ขอแนะนำระบบการรีดผ้าแบบใหม่ Ion Quick System เพราะเมื่อคุณรีดผ้าด้านหนึ่ง ระบบของ Ion Quick ก็จะจัดการกับอีกด้านหนึ่งด้วย การรีดลงบนลายพิมพ์ก็ไม่ละลายหรือหลุดออกมา รีดทับบนกระดุมได้ ความร้อนระดับต่ำกลางหรือสูงไม่มีปัญหาอีกต่อไปครับ คุณจะรีดผ้าต่างชนิดด้วยความร้อนระดับเดียวกัน ในชุดประกอบไปด้วยแผ่นรองรีดสะท้อนพลังความร้อน เมื่อคุณติดลงบนโต๊ะรองรีด คุณจะได้โต๊ะรองรีดที่เรียบสนิทจำไว้นะครับว่า รีดครั้งเดียวก็เรียบทั้งสองด้าน พร้อมกับแผ่นป้องกัน Ion Quick ที่ติดง่ายกับเตารีดทั่วไป นอกจากนี้คุณยังได้รับที่วางเตารีดและที่เก็บเตารีดของคุณอย่างปลอดภัย พร้อมด้วยหนังสือเคล็ดลับในการรีดผ้าถ้าคุณโทรสั่งเข้ามาตอนนี้ คุณจะได้รับชุดทำความสะอาด Roller Kit มูลค่า เก้าร้อยแปดสิบ บาท สอง ชิ้น เท่านั้นยังไม่พอเตารีดชาร์ปมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนี้จะเป็นของคุณด้วย ทีวีมีเดียเสนอขาย Ion Quick System ในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท สองหัวเท่านั้น โทรมาที่ ห้าสามศูนย์ เจ็ดเก้าเก้าเก้า สินค้าชิ้นนี้รับประกันความพอใจคืนเงินได้ใน สามสิบ วัน ค่าจัดส่งทั่วประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
น่ากินใช่ไหมล่ะ กินแล้วแข็งแรงสุขภาพดีด้วยนะลูก
รสชาติดีมีคุณค่าสงวนเงินตราช่วยเกษตรกรไทย กระทรวงพาณิชย์ขอเชิญชวนบริโภคผลไม้ไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเปิดโลกกีฬาของเราในวันนี้นะครับ คงจะต้องประเดิมกันที่เรื่องของฟุตบอลกันอีกเช่นเคย โดยที่ทีมชาติโบลิเวียครับก็เข็นปารากวัยไม่ลง เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพันสอง โซนอเมริกาใต้ครับ ในการลงสนามนัดที่ หก ของโบลิเวียทีมรองบ๊วยของกลุ่ม คือการรับการมาเยือนของปารากวัยทีมอันดับ ห้า ของตาราง ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ต้องการเก็บ สาม คะแนนเต็มด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยที่ทีมเยือนหากประสบความสำเร็จคว้าชัยชนะกลับบ้านได้แล้ว ก็จะรั้งรองจ่าฝูงแทนที่ของทีมแซมบ้าบราซิลทันที ขณะที่ทีมเจ้าถิ่นหากชนะก็จะมี เจ็ด คะแนน รั้งอันดับที่ ห้า ของตาราง โดยที่เกมตลอด เก้าสิบ นาทีครับ ทีมเจ้าถิ่นก็มีโอกาสทำประตูได้บ่อยครั้ง แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จครับ จบเกมจึงเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ส่งผลให้ปารากวัยเก็บ หนึ่ง แต้มกลับบ้าน รั้งอันดับที่ สี่ ของตาราง ในขณะที่ทีมเจ้าถิ่นนั้นยังคงรั้งรองบ๊วยของกลุ่มอยู่เช่นเดิมครับ แม้ว่าจะเก็บได้ หนึ่ง แต้มในนัดนี้ก็ตามที ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นั้นจะเอาสี่ทีมเข้ารอบสุดท้ายอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าทีมอันดับห้านั้นยังคงจะต้องไปแข่งขันรอบเพลย์ออฟกับทีมตัวแทนจากกลุ่มโซนโอเชียเนียต่อไปด้วยนะครับ เพื่อลุ้นเข้าพื้นที่ในรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบเอ่อรอบสุดท้ายปี สองพันสอง นะครับ จากเรื่องของฟุตบอลนะครับเรามากันที่เรื่องของวงการเทนนิสกันบ้าง ซึ่งมือวางสูงสุดของรายการชาวรัสเซียนครับ เยฟเกนี คาเฟนิคอฟ ก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายเทนนิส ดิกบูเฮลได้ตามคาดที่ประเทศออสเตรียเมื่อวานนี้ครับ ในรอบที่ สาม ของการแข่งขันครับ เยฟเกนี คาเฟนิคอฟ อดีตแชมป์เฟรนช์โอเพนและแชมป์ออสเตรเลียนโอเพนซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการ อาศัยฝีมือที่เหนือกว่าหวดเอาชนะนักหวดจากอาร์เมเนีย ซากิส ซากิเซียนไป สองต่อหนึ่ง เซต หกต่อสี่ สี่ต่อหก และ หกต่อสี่ ครับ ส่วนอเล็กซ์ คอเรจา มือวางอันดับสองของรายการจากสเปนนะครับ ก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายได้เช่นกัน หลังจากเอาชนะมือรองบอลจากโครเอเชีย อีวาน ยูบิซิส ไป สอง เซตรวดครับ เจ็ดต่อหก ท้ายเบรก สิบสี่ต่อสิบสอง และ หกต่อสี่ ครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นการพบกันเองของสองนักหวดจากแดนกระทิงดุสเปน ระหว่างอัลเบิร์ต คอสตามือวางอันดับ เจ็ด ของรายการกับเพื่อนร่วมชาติฟรานซิสโก คราเวตซึ่งเป็นมือวางอันดับ สิบ ของรายการนะครับก็เกิดการพลิกล็อกกันเล็กน้อยครับคู่นี้เมื่อฟรานซิสโกเป็นฝ่ายมีชัย สองต่อหนึ่ง เซต สกอร์ สี่ต่อหก หกต่อสาม และ หกต่อสอง ครับ จากเทนนิสครับเรามากันที่กอล์ฟกันบ้าง สตีเฟน ลินีจากออสเตรเลียกับริชาร์ด เอส จอห์นสันจากสวีเดนก็ฟอร์มสดครับออกสตาร์ทขึ้นนำร่วมในกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์ดัชโอเพนวันแรกที่นูสวิชประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ เริ่มวันแรกของรายการครับกอล์ฟดัชโอเพนในทัวร์ทวีปยุโรปต่อจากบริติชโอเพนซึ่งลีเวสต์วูดยอดโปรอังกฤษหนึ่งในความหวังทีมไรเดอร์คัพยุโรปยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างเยี่ยมเยี่ยมครับทำ approach shot ที่ สอง ขึ้นกรีนหลุม แปด พาร์ สี่ เก็บเบอร์ดี้ได้อย่างสวยงาม ก่อนที่จะสานต่อเบอร์ดี้พัตต์บนหลุมที่สิบ เอ่อหลุมที่ เก้า และจบสกอร์ทั้ง สิบแปด หลุม ห้า อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด รั้งอันดับที่ สาม ร่วมกับลาฟมิลเลอร์โปรเจ้าถิ่น และนักกอล์ฟร่วมทวีปอีก สาม คน ในขณะที่สตีเฟน รีนี่จากออสเตรเลียกลับทำผลงานได้ดีกว่า ประเดิมวันแรกเข้ามา หก อันเดอร์พาร์ หกสิบหก ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงร่วมกับริชาร์ด เอส จอห์นสันจากสวีเดน ส่วนนักกอล์ฟดาวเด่นของทัวร์คนอื่นๆนะครับ ทั้งพาเรส แฮริงตันจากไอร์แลนด์ เบอร์นฮาร์ด ลังเกอร์จากเยอรมนี และโคเซ่ มาริเอล คาริเลส จากสเปน ทำเข้ามาเท่ากันครับ สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า ตามหลังผู้นำอยู่ สาม สโตรก และอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ร่วมกับโปรอีก สิบสาม คนครับ เรามากันที่แวดวงกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมากมายหลายรายการทีเดียวโดยเฉพาะทั้งการเป็นเจ้าภาพร่วมกีฬาโอลิมปิกในอีกแปดปีข้างหน้าและการแข่งขันกีฬาอีกหลากหลายประเภทที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้านะครับจะมีอะไรกันบ้างเราไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ความคืบหน้าการเสนอตัวการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกปี สองพันแปด ของไทยที่มีการเสวนาความเป็นไปได้และสิ่งที่คนไทยจะได้รับจากความสำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งถ้าประเทศไทยเข้ารอบเป็นหนึ่งในสี่ประเทศที่ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพทางกรุงเทพมหานครได้จัดสรรงบประมาณเพื่อรับมือกับข่าวดีนี้แล้วถึง สี่ร้อย ล้านบาทโดยจะทราบผลกันในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง ห้า สิงหาคมนี้ที่เดอะมอลล์บางแคโดยมีนักหวดลูกพลาสติกร่วมชิงชัยเกือบ หนึ่งร้อย ทีมด้วยกัน เช่นเดียวกับสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เตรียมจัดกอล์ฟการกุศลสิงห์แดงประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณสนามกอล์ฟทูปะเตมีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ในขณะเดียวกันการแข่งขันฟุตบอลประเพณี อี พี เอ ครั้งที่หนึ่งระหว่างนักศึกษาปริญญาโทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับบรรดารัฐมนตรีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีคิวฟาดแข่งกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เช่นกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มากันที่กีฬาของวัยรุ่นกันบ้าง อี เอส พี เอ็น Star Sport จับมือร่วมกับบริษัทโตโยต้าจัดการแข่งขัน Asian X Games รอบคัดเลือกในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์เพื่อหาตัวแทนนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้ายที่จังหวัดภูเก็ตปลายปีนี้ ปิดท้ายที่ด้านความเคลื่อนไหวของทีมนักเตะนักเรียนไทยอายุ สิบแปด ปีชุดสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบแปด ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้จะได้ลงเตะนัดอุ่นเครื่องกับทีมวิทยาลัยพละศึกษาสมุทรสาครและทีมนักเตะไทยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการชนะไปอย่างท่วมท้นถึง แปด ประตูต่อสอง
ทั้งหมดนี้ก็คือเปิดโลกกีฬาของเราในช่วงนี้ครับพักกันสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครับแล้วกลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจในสามนาทีทั่วไทยครับ